สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับกลับมาพบกันนะครับกับผม เก่ง พรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมพระส่องพระพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับเนาะ ก็ วันนี้นะครับนะผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องนะครับ เป็นนะครับหลวงพ่อเงินอาจารย์แจ๊ะสร้างนะ นี่นะครับเนาะ เป็นหลวงพ่อเงินอาจารย์แจ๊ะสร้างนะครับเนาะที่นะครับ ผมเชื่อว่านะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเสกนะครับเนาะ นะครับก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆมาชมมาส่องนะครับแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่า ทำไมผมถึงเชื่อว่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเสกนะครับนะวันนี้ก็จะมาชมพระแล้วก็เล่าสู่กันฟังนะครับเนาะ ก็พอดีพระองค์นี้นะครับผมได้มาโอนานละนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ ก็พอดีมี ค่ำๆของเมื่อวานนะครับเนาะมีเพื่อนๆพี่ FC นะครับเขาให้ผมหาพระให้องค์หนึ่งนะครับเนาะที่ลงไว้ในคลิปนะครับ แล้วผมก็ไปรื้อหานั่นแหละนะครับก็เจอองค์นี้เพิ่งนึกได้นะครับเนาะนะครับ ที่ผมได้มานานแล้วผมเคยลงคลิปสั้นไปนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับคลิปสั้นที่ถ่ายภาพนิ่งนะครับเนาะแล้วลงเป็นเสียงเพลงเสียงอะไรเสียงเทศอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ ก็คือยังไม่ได้ลงกล้องส่องกับเพื่อนๆพี่นะครับเนาะก็ลงคลิปสั้นในเมื่อประมาณ7 เดือนก่อนนะครับเนาะ นะ ก็ นี่นะครับเนาะก็เก็บจนลืมเหมือนกันนะครับเนาะก็วันนี้มาลงกล้องส่องกันนะครับแล้วก็ มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าทำไมผมถึงเชื่อว่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเสกนะครับเนาะ นะครับก็นะครับ พระหลวงพ่อเงินนะครับ อาจารย์แจ๊ะสร้างนะครับเนาะคนก็จะเล่นกันเป็นว่า สร้างปี2472ผมพูดถูกไหมครับนะครับ อะไรก็พิมพ์อาจารย์แจ๊ะอาจารย์แจ๊ะนะครับก็2472 2472นะครับเนาะนะครับ แต่จริงๆนะครับเนาะถ้าคนรู้ประวัติจริงๆนะครับถ้าคนรู้สึกเอะใจจริงๆนะครับเนาะนะครับอาจารย์แจ๊ะนะครับ ประวัติท่านหาอ่านน้อยมากนะครับเนาะอาจารย์แจ๊ะท่านอายุน้อยกว่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานแค่3 ปีนะเพื่อนพี่นะ แค่3 ปีนะครับผมนะ ครับแล้วมาดูประวัติหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับท่านเกิด2353นะครับนะในยุคพระพุทธเลิศล่านภาลัยนะครับนะครับ ท่านมรณภาพปี2462นะครับเนาะ หลวงพ่อเงินมรณภาพปี2462นะครับอายุ111 ปี ถูกไหมครับอันนี้คิดตามนะครับนะ111 ปีนะครับเนาะตอนพ่อเงินมรณภาพนะครับเนาะอาจารย์แจ๊ะท่านอายุน้อยกว่า3 ปีก็108 ปีแล้วนะเพื่อนพี่ถูกไหมครับแล้วท่านมาสร้างพระ2472อ่ะนะครับท่านสร้างพระ ตอนอายุ118 ปีนะ มันดูแปลกไหมครับนะครับ และตอนนี้ผมพูดตลอดนะคุณพี่นะครับเนาะที่ผมเชื่อว่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเสกเพราะอะไรนะ ผมจะบอกตลอดนะครับเล่นพระให้ดูที่พระนะคุณพี่ นะครับแล้วดูเนื้อหานะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับพระหลวงพ่อเงินนะครับเนาะเนื้อหาเดียวกันยุคเดียวกันธรรมชาติเดียวกันเลยนะครับนะ ผมก็เลยเชื่อว่านะครับเนาะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเสกนะครับเนาะ ก็คือนะครับ ใน การเล่นหาทุกวันนี้นะเพื่อนพี่นะครับเนาะสำหรับหลวงพ่อเงินอาจารย์แจ๊นะครับเนาะ เขาก็มีแยกออกเป็น2สายอยู่แล้วนะครับเนาะบางคนก็ว่า2472นะครับเนาะ นะครับบางคนก็ว่า ทันหลวงพ่อเงินบางคลานเสกนะเพื่อนพี่นะไม่ใช่ผมคิดเองนะครับเนาะมันก็มีความเชื่อของ สองสายเขาแบ่งเป็นสองสายอยู่แล้วนะครับที่คนพื้นที่เขา เชื่อว่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเสกนะครับเนาะ ตอนนี้นะเก่งทำไมถึงไม่ดูประวัติใน Google ล่ะอะไรอย่างนี้นะครับ ขนาดทุกวันนี้โลกโซเชียลนะเพื่อนพี่นะครับประวัติอาจารย์แจ๊ไม่มีนะเพื่อนพี่ มาดูด้วยกันนะครับจะได้แบบ ชมพระสองพระครับผมจะได้ฉุกคิดได้นะเพื่อนพี่นะครับนะ ไม่ใช่เขาพูดอะไรก็เชื่อเชื่อเชื่อนะครับเนาะ ทุกวันนี้นะครับใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์นะครับไม่ใช่ใช้โซเชียลเพื่อสืบ เพื่อเสพแล้วก็เชื่ออย่างเดียวนะครับนะแป๊บหนึ่งนะพี่ประวัติอาจารย์แจ๊นะครับ วัดบางคลานนะครับผมนะ ปึ้มนะโอเคนะครับ ก็ดูด้วยกันนะครับนะ นี่นะครับเนาะเขาก็พูดกันแบบ ลอยๆนะครับคือก็รู้กันแค่ว่าน้อยกว่า3ปีนะครับเห็นไหมครับ เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดบางคลานนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ2472นะครับนะแล้วก็มาเรื่อยๆเห็นไหมครับ ไม่มีมรณภาพ นะครับแล้วก็ไม่พูดถึงว่าพ่อเงินอายุคือ ท่านสร้างพระในยุคอายุ118ปีนะครับคือไม่ธรรมดานะเพื่อนๆพี่นะครับ เป็นอะไรที่ไม่ธรรมดานะครับนะเห็นไหมครับไม่มีกล่าวว่าท่านมรณภาพเมื่อไหร่นะคุณพี่นะ ประวัติท่านไม่มีนะครับเนาะเห็นแต่ว่าเล่นกัน เห็นไหมครับหลวงพ่อเงินอาวุโสสูงกว่าพระอาจารย์แจ๊3ปีนะครับก็รู้กันเท่านี้นะเพื่อนพี่ นะครับเห็นไหมครับก็2472เหมือนเดิมนะครับ118ปี นะครับ นะครับแล้วก็ มาอีกสักอันหนึ่งนะครับไม่มีประวัตินะเพื่อนพี่นะครับ นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ2472นะครับ ก็อายุน้อยกว่า3ปี118ปีมันดูแบบ โอ้โห118ปีนี่ ต้องยังไงเพื่อนพี่นะครับอายุไม่น้อยนะเพื่อนพี่นะครับเนาะ เห็นไหมครับ2472นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ เนี่ยที่ผมบอกนะเพื่อนพี่ นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานอาจารย์แจ๊ะผู้เป็นศิษย์ของหลวงพ่อเงินได้จัดสร้างภายหลังนะครับเห็นไหมครับแต่ก็มีนักสะสมในท้องถิ่นนะครับมีจำนวนไม่น้อยบอกว่าทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับ เห็นไหมครับนั่นก็แสดงว่าพระบางองค์จะต้องสร้างขึ้นก่อนปี2472ถูกไหมครับ นะครับเพราะท่านอายุน้อยกว่า3ปีนะครับเรื่องของเรื่องท่านก็ต้องสร้างมาก่อนนั้นอยู่แล้วมันนี่นะแต่ อะไรที่เป็นอาจารย์แจ๊ะนะครับคนก็จะพูด2472 2472 2472นะครับ ทุกองค์นั่นแหละเพื่อนพี่ นะครับแต่เขาก็เล่นหากสากลเพื่อนพี่นะครับนะเขาออกวงออกบัตรได้นะครับเนาะ ก็ แบบหนึ่งนะพี่เขาก็เล่นกันหาสากลนะครับดูรูปนะครับ ก็เว็บทั่วไปก็เล่นหากันสากลนั่นแหละนะครับไอ้เรื่องเก๊แท้มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเพราะเขาก็เล่นหากันทั่วไปนะเพื่อนพี่เนี่ย นะครับแต่ผม ติดใจที่ว่า2472เท่านั้นเองนะครับนะออกบงออกบัตรได้ทั่วไปนะครับเนาะ นี่นะครับ อันนี้รู้ประวัติไปแล้วนะเพื่อนพี่นะครับเนาะ นะครับดีพระอะไรเว็บยงเว็บยูเล่นได้หมดนะครับผมนะเล่นได้หมดนะครับตอนนี้เพื่อนพี่นะครับที่ ผมเชื่อว่านะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเสกเพราะอะไรนะครับเนาะ เล่นพระนะครับผมพูดผมย้ำตลอดเนาะครับเล่นพระให้ดูที่พระนะเรามาดูพระนะครับ นะครับเล่นพระก็ดูที่พระนะครับพระมันจะบอกเรื่องราวต่างๆเองนั่นแหละเพื่อนพี่นะมันไม่ได้อยู่ที่ ใครเป็นคนถือพระองค์นั้นใครเป็นเจ้าของพระองค์นั้นคนบ้านคนนั้น รวยบ้านคนนี้ไอ้นี่ขับเฟอร์รารี่พระแท้ไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับเล่นพระมันดูที่พระ นะครับก็ดู ง่ายๆนะเพื่อนพี่นะ ที่ ผมมีความเชื่อว่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเสกนะเพื่อนๆพี่ดูเนื้อหาพระนะครับ ดูนะครับนะแล้วมาดูหลวงพ่อเงินนะครับองค์ที่ ดูง่ายๆแล้วกันนะครับผมนะ ครับไม่ต้องดูอะไรมากมายนะครับก็ดูที่ของนะครับเล่นพระให้ดูที่พระนะดูองค์นี้นะครับ นี่ ดูนะครับธรรมชาติสนิมธรรมชาติทองเหลืองนะครับแล้วก็อะไรไหมครับสนิมออกไซด์นะครับแล้วดูนะครับ สูงไหม แป๊บหนึ่งนะพี่ไม่สูงเห็นไหมครับ นะ ธรรมชาติทองเหลืองเห็นไหมครับนะธรรมชาติโลหะนะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับแล้วดูก่อน นี่นะครับดูนะครับ เดี๋ยวดูพี่ๆนะธรรมชาติเห็นไหมครับ ทองเหลืองนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ สนิมแดงนะครับสนิมน้ำหมากนั่นแหละพี่นะเห็นไหมครับ แล้วก็ออกไซด์นะพี่นะสนิมออกไซด์นะครับเดี๋ยวนี่นะครับ นี่นะครับเนาะ สนิมออกไซด์นะครับเนาะอันนี้มันดินขี้เบ้านะครับเนาะแห้งๆกลางๆนะครับเดี๋ยว ก็ดูนะวันนี้นะ เห็นไหมครับสนิมเขียวนะครับเนาะแล้วก็ดินขี้เบ้านะแห้งๆกลางๆนะครับดูด้านหลังก็ได้นะพี่นะเนาะ นะครับดูนะครับนะ ดูวันนะนะครับ โลหะนะครับวันนะทองเหลืองนะครับแล้วก็สนิมนะพี่นะดู เห็นไหมครับ เขายุคเดียวกันไหมครับ นี่นะครับ นะ ดูอีกทีนะครับเนาะ นะครับ นะเล่นพระผมบอกเพื่อนๆพี่ๆนะครับเพราะผมให้ดูของนะครับเนาะแล้วก็เล่าสู่กันฟังนะครับเนาะ ดูนะครับตะเข็บข้างนะครับเนาะการหล่อโบราณนะไม่มีนะเนาะดูตะเข็บข้างนะครับ นะครับหล่อประกบนะครับเนาะ การหล่อประกบมันก็คือวิธีการสร้างนั่นแหละเพื่อนๆพี่นะเนาะวิธีการสร้างสมัยก่อนหล่อประกบนะครับเห็นไหมครับ ตะไบเก่านะครับเนาะมา ลงกล้องส่องนะเพื่อนๆพี่นะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังนะครับว่า เอาเป็นว่า สายเล่นนะครับขอแยกเป็น2สายนะครับเนาะ ว่านะครับ ทันกับไม่ทันหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเสกนะครับแล้วก็เอาเป็นว่า ผมดูที่ของนะครับเล่นพระให้ดูที่พระนะครับนะ ผมว่าทันหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเสกนะครับเนาะด้วยความที่ อายุเขาอ่อนกว่ากัน3ปีนะครับเนาะแล้วมันจะมีใครนะครับ ที่สร้างพระแค่ปีเดียว2472ผมพูดถูกไหมครับนะครับ มันก็ต้องสร้างพระมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอสร้างพระเรื่อยนะครับอาจารย์ตัวเองยังอยู่นะครับเนาะก็ต้องขอบารมีอาจารย์ถูกไหมครับ นะมันเป็นธรรมดาไม่มีนะ ขอบารมีอาจารย์มาช่วยเสกนะครับเนาะ นะครับมันก็เป็นธรรมดานะเป็นนี่นะของการแบบ คือเรามีอาจารย์นะครับเราก็รักเทิดทูนครูนะครูอาจารย์นะครับมันก็ธรรมดานะครับจะมาอาจารย์แจ๊ะ2472 2472นะครับแล้วคุมเครือนะครับเนาะมันจะสร้างพระปีเดียวเลยเหรอนะครับพระเยอะแยะก็2472หมดเลยเหรอ ถูกไหมครับ นะครับไอเนื้อหาไม่จัดก็เป็นหลังๆไปก็ถูกไหมครับเนื้อหาจัดๆก็เป็นสร้างยุคต้นก็เป็นไปได้หมดนะครับแต่ไม่อยากให้แบบว่าเอ้ย2472 2472อย่างเดียวนะครับนะ มันลงกล้องครับคุณพี่นะครับ เห็นไหมครับ ก่อนอื่นเลยนะครับดูสนิมนะครับเห็นไหมครับดูวรรณะโลหะนะครับนะ สนิมออกไซด์นะครับนะดินขี้เบ้านะครับแล้วก็ ดูตรงซอกคอนะครับเนาะ น้ำทองนะครับเนาะ ก็ เป็นสูตรผสมการสร้างพระนั่นแหละเพื่อนพี่นะครับเนาะวรรณะโลหะผสมนะครับผมนะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะให้ดูอ่ะวันนี้นะครับนะดินขี้เบ้านะเพื่อนพี่ ดูนะครับนะอ่ะผมบอกหน่อยนะครับเนาะ นี่นะ ดินขี้เบ้ามันจะเป็นวันนะแบบนะครับเนี่ยมันจะเป็นแห้งๆเป็นก้อนๆนะเพื่อนพี่นะ ครับผมเห็นนะครับบางคนแบบมาถามผมแล้วกันนะครับเนาะ แค่ดินขี้เบ้ามันก็ไม่ใช่แล้วมันมีนะดินขี้เบ้ามันเสมอกันหมดมันไม่ใช่นะครับเนาะ A R A R อ่ะซอกดำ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 แบบเอาสีมาทาไม่มีนะดำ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 นะครับ ตรงเนี้ยซอกนะครับดำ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 นะครับแต่มันเสมอกันหมดนะครับเหมือนเอาสีมาป้ายอ่ะนะครับ แล้วก็บอกเนี่ยดินขี้เบ้ามันไม่ใช่นะพี่นะเนาะ ดินขี้เบ้านะครับมันจะเป็นเหมือนมันจะเหนียวเหนียวนะครับเนาะเขาพอก เขาพอกตอนที่หุ่นองค์พระยังเป็นหุ่นเทียนนะครับหุ่นเทียนมันก็นิ่มผมพูดถูกไหมครับนะครับอัดดินขี้เบ้าไปนะครับมันก็ซึมเข้าไปในเนื้อมันก็อัดเข้าไปในเนื้อเทียนนั่นแหละนะครับ มันก็ยัดเข้าไปในเนื้อนะครับพอเนื้อเทียน ไปเผาเอาเทียนออกเพื่อที่จะเอาหุ่นไอเนี้ยไอโลหะเข้าไปแทนนะครับเนาะไอดินขี้เบ้ามันก็กินเข้าไปในเนื้อเทียนเนี่ยครับ พอโลหะเข้ามาแทนเนื้อเทียนมันก็อุ้มดินขี้เบ้าไว้นะครับเนาะมันก็เลยเห็นไหมครับ มันจะเป็นก้อนๆนะเพื่อนๆพี่นะครับออกมั่งไม่ออกมั่งนะครับหลุดหายไปบ้างมันก็เป็นก้อนๆนะครับมันจะไม่เป็นปื้นดำๆนะมันมีเรียบๆนะครับ นะครับอันนี้นะครับธรรมชาติดินขี้เบ้าฝังนะครับเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับมันเป็นธรรมชาติการหล่อโบราณนะครับเนาะเห็นไหมครับ ตะเข็บอย่างเงี้ยนะครับหล่อประกบถูกไหมครับนะ ดูไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่เห็นไหมครับดูหน้าท่านนะครับดูพิมพ์นะครับเป็นพิมพ์อาจารย์แจ๊ะนะเพื่อนๆพี่นะครับนะอุ้ย แต่เป็นพิมพ์นิยมเนื้อหาอย่างนี้ก็โอ้โหเพื่อนพี่ไม่อยากจะคิดนะครับนะ เห็นไหมครับ เนี่ย ดูการเหี่ยวนะครับดินขี้เบ้าแห้งๆนะครับสนิมนะครับเนาะสนิม แดงนะครับสนิมน้ำหมากนะครับสนิมออกไซด์คราบขี้เบ้าเห็นไหมครับนะแห้งๆกลางๆนะครับเนาะ แล้วก็เนี่ยหล่อประกบนะครับเนี่ย ดูตรงเศียรท่านนะครับหล่อประกบก็หล่อโบราณนั่นแหละเพื่อนพี่นะครับมันไม่ได้เป็นแบบอะไรเป็นพิสดารนะครับมันก็ เป็นร่องรอยของการสร้างนะเพื่อนพี่นะครับง่ายๆนะครับ ดูนะครับเห็นไหมครับ ตะเข็บนะครับหล่อประกบนะครับ นี่นะครับ ดูสนิมนะครับเนาะ เล่นพระเก่าก็ดูให้เก่าเพื่อนพี่นะครับเนาะนะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายนะเพื่อนพี่นะครับแต่ให้เก่าจริงนะ <laughs> นะครับ ไม่ใช่เก่าทำแบบที่ผมบอกไอ้ดินขี้เบ้าป้ายดำๆก็ว่าดินขี้เบ้าไม่ใช่นะครับดินขี้เบ้ามันจะเป็นก้อนๆนะพี่นะ ครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับเนาะ เล่นพระหล่อโบราณมันต้องมีรอยแต่งตะไบดูรอยแต่งตะไบให้เก่านะอันนี้สำคัญนะครับ เห็นไหมครับ รอยแต่งตะไบครับ แทบไม่เห็นแล้วนะครับเห็นไหมครับต้องส่องกระแสงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับของเก่าเห็นไหมครับเก่าไหมล่ะ นี่ก็ดูนะครับสนิมนะครับออกไซด์สนิมแดงสนิมน้ำหมากนะครับธรรมชาติการสร้างดินขี้เบ้านะครับเป็นกรวดเม็ดทรายฝัง นะครับผมนะ <coughs> หล่อประกบนะครับ นี่ หล่อประกบนะครับ วิธีการสร้างแบบโบราณนะครับดูเศียรท่านนะครับ นี่นะครับเม็ดกรวดเม็ดทรายฝังนะครับเนาะ เม็ดกรวดเม็ดทรายก็มาจากดินขี้เบ้านั่นแหละไม่มีนะครับไม่ต้องงงนะครับ นี่นะครับผม โอเคนะคุณพี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็เช่นเคยนะครับเนาะขอขอบคุณพ่อแม่พี่นะครับเนาะที่ กดไลค์กดติดตามนะครับแวะรับชมพระด้วยกันเสมอมานะครับ ทุกๆคนนะครับ ทุกๆท่านนะครับผมนะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็นะครับเนาะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ